สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test ฟังก์ชันที่เหลือต่อจากการ test ไฟเบอร์นะครับสำหรับเครื่อง test OTDR ยี่ห้อ Eloic นะครับ รุ่น ALK เจ็ดพัน นะครับ ครับผม ก็จะมี power meter นะครับ โหมดนี้นะครับ Light Source แล้วก็ วี เอฟ แอล นะครับสามโหมดนี้นะครับ โหมดแรกผมจะ test โอ พี เอ็ม หรือว่า power meter ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะ test คู่กับตัว Light Source ตัวนี้นะครับผม การ test power meter นะครับ เราก็จะทำการเสียบที่ช่อง โอ พี เอ็ม ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้สามารถถอดหัวได้นะครับ ถ้าเราไม่มีหัว เอฟ ซี นะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เสียบแทนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว Universal นะครับ หรือว่าใช้หัวอะไรเสียบก็ได้นะครับ เป็นหัว เอฟ ซี เอส ซี ได้หมดนะครับผมต่อมานะครับ ผมก็จะทำการเปิดตัวเครื่อง Light Source นะครับ ครับผม ตัว Light Source นะครับ ส่งที่ลบห้านะครับผม ตัวเครื่องรับได้ที่ลบสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นย่านเดียวกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ย่านพันสาม ส่งที่ย่านพันสามนะครับตัวนี้สามารถ calibrate ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับค่าได้นะครับผม ตัวนี้ เป็นย่านพันห้านะครับ ตัวนี้ก็ปรับเป็นย่านพันห้าโอเค ก็รับได้ที่ลบสี่จุดสามนะครับผม ครับสำหรับเมนูการ test power meter ประมาณนี้นะครับถัดไปนะครับก็จะเป็น Light Source นะครับ Light Source นะครับก็จะใช้ช่องเดียวกับตัว Test OTDR นะครับผม การ test ตัว Light Source นะครับก็จะใช้คู่กับตัว Power Meter ตัวนี้นะครับผม ครับผมก็จะเปิดตัว Light Source นะครับผมก็จะปรับย่านนะครับเป็น หนึ่งพันสามร้อย ก่อน นะครับแล้วก็ test ครับ ตัวนี้รับได้ที่ลบห้านะครับผม ตัวเครื่องก็ส่งที่ลบห้านะครับรับได้ที่ลบห้าจุดหนึ่งศูนย์นะครับ เปลี่ยนย่านเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวเครื่องรับก็จะเปลี่ยนเป็นย่าน หนึ่งพันห้าร้อย รับได้ที่ลบหกจุดเก้านะครับผม โอเคครับสำหรับ Light Source นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมด ตัว วี เอฟ แอล นะครับผม หรือว่าปล่อยสัญญาณสีแดงนะครับ ก็จะออกที่ช่องนี้นะครับ เปิดนะครับ จะให้เป็นโหมดกระพริบนะครับกระพริบช้านะครับตัวนี้หนึ่งเฮิรตซ์ แล้วก็เปิดตลอดเวลานะครับก็จะมีอยู่สองโหมดนะครับผม โอเคครับสำหรับการ test เมนู ฟังก์ชันที่เหลือนะครับสามเมนู ตัวนี้ก็ได้ test ไปแล้วนะครับก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับตัว test ไฟเบอร์นะครับผม โอเคครับสำหรับเครื่องนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมีฟังก์ชันเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมจะทำการ test ต่อไปนะครับ